ไล่ขิง motherfucker หมาวัด on the beat. Are you ready? เข้าเมาเข้าเมา กูไล่ขิงแปดแปดแปดแก๊งจำไว้ไอสัตว์ กูใส่ Balenciaga ถือตาลปัตร บัตรกู Wisdom วงเงินไม่จำกัด ถ้ามึงยังข้องใจกูโชว์สลิปสิบหลัก ไล่ขิงแปดแปดแปดแก๊งจำไว้ไอสัตว์ กูใส่ Balenciaga ถือตาลปัตร บัตรกู Wisdom วงเงินไม่จำกัด ถ้ามึงยังข้องใจกูโชว์สลิปสิบหลักแย่ ถ้าเห็นปัจจัยหลั่งไหลแล้วมึงจะหอน บู๊ มันเอามาแทงบาคาร่าไม่เคยถอน ลง banker ตาหนึ่งเจ็ดล้านสอง ทำดึงหน้าไอ้พ่อแม่ไม่สั่งสอน
มึงด่ากูเหรอ
มึงใครเนี่ย
ใคร
ไอ้โอ๊ต
โอ๊ตไหน
กูมากันแค่นี้
ผมร้อยตำรวจโทสืบภัยมาจับพวกคุณในวันนี้ พวกเราจับแม่งกลับโรงพักให้หมด